สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER World มาแล้วค่ะ กับแอดเสียงแจ่นแป้นแลนคนนี้ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Stage Inkigayo เมื่อวานนี้ค่ะ เป็นครั้งที่ สอง แล้วนะคะกับการโปรโมท Stage Forever ที่ Inkigayo เบมอนมาในธีมชุดขาวชมพู สุดเลิศหรู pink คือหวานเจี๊ยบน่ารักไม่ไหว รู้สึกเลยว่าตั้งแต่เบมอนขึ้น stage มาสไตลิสต์และทีมงานทำการบ้านมาดีมาก ชุดสวยทุกชุดจริงๆ ชุดส่งเบมอนแต่ละคนสุดๆ ไปในโทนเดียวกัน ดูเป็นทีมเวิร์กดูเป็นวงเดียวกัน ไม่มีใครเด่นไปกว่าใคร จนฉันไม่สามารถปัก main ได้อีกต่อไป ก็เล่นสวยน่ารักโดนใจฉันกันทั้งเจ็ดคน โอ้ยอยากจะบ้า เป็นโลกสีชมพูที่น่ารักมาก แถมฉากก็จัดให้เต็มที่ตลอด จัดหนักๆ เน้นๆ ด้วยอุดมการณ์ที่ว่าลูกสาวข้าต้องไม่น้อยหน้าใคร ร้องเล่นเต้นไปได้อย่างไม่อายใคร สู้ได้หมดแบบไม่สนลูกใคร เอาให้เลิศเอาให้ปังมันทุก stage ยิ่งดู perform เบมอนก็ยิ่งฟินทำไม everything มันถึงได้ห้องขนาดนี้ เด็กๆเก่งกันมาก อยากให้คนทั้งโลกได้รับรู้ถึงความสามารถและความพยายามของน้องๆกันเยอะๆ เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่ง ending fairy stage นี้ก็คือโรโรกะรุรุค่ะอ๋อย ทำไมมันยัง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 ขนาดนี้นะ RORA ส่งจุ๊บสดใสพร้อมกับหัวใจดวงใหญ่กันไปเลย พี่ RUKA ก็ยิงความน่ารักเข้าตรงกลาง โดนเต็มขั้วหัวใจแฟนคลับทั้งโลกเลยค่ะ อ้าว น่ารัก และจาก stage เมื่อวานนี้ก็มีแฟนคลับตัด part ของ AHYEON มา เปรียบเทียบระหว่าง stage อินกิกับ stage เอ็มคาล่าสุดนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสอง stage นี้น้อง AHYEON ดูจะไม่ค่อยสดชื่นเหมือนยังเคย ดูออกเลยว่าน้อง drop energy ลงไป ไม่เป็นตัวของตัวเองทำให้แฟนๆเป็นห่วงน้องกันมาก ยิ่งช่วงนี้ AHYEON ถูกคนในโซเชียลกระหน่ำว่าให้ทำไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นต้องโดนตลอด พอใส่สุดก็หาว่าทำเต็มที่เกิน ล้นเกินเพื่อน พอน้องเงียบก็หาว่าน้องเรียกร้องความสนใจไปอีก โอ้ยจะเอายังไงคะนักหนาคะคุณปรีฉันจะ crazy นี่ไม่รู้ว่า AHYEON รับรู้กระแสพวกนี้บ้างไหมนะคะ และไม่ใช่แค่น้อง AHYEON เท่านั้นที่โดน แทกุ๊กไลน์ก็โดนเหมือนกันค่ะ ทั้งน้องชิกิต้าและน้องภริตา ชิกิโดนเรื่องการแสดงสีหน้าท่าทาง ส่วนน้องภริตาก็โดนเรื่องการ perform จริงๆ แอดก็ไม่อยากจะพูดถึงประเด็นพวกนี้แล้วนะคะ แต่พอเห็นว่าน้องๆโดนมาบ่อยเกินไป แอดก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน เลยขออนุญาตฟาดกลับแทนน้องๆสักหน่อยแล้วกัน อ่ะ ถ้าเป็นติ่งวงอื่น เป็นแอนตี้แบบวง ก็ยังคงมองได้เป็นเรื่องธรรมดา เข้าใจอยู่ได้ว่าคนไม่ชอบวงเรา มันก็จะหาเรื่องด่าเป็นเรื่องปกติ แต่นี่เป็นแอนตี้ที่เป็นติ่ง เป็นแฟนคลับของ member วงเบมอนด้วยกัน เห็นแล้วมันจุกอก จี๊ดใจเจ็บหัวใจมากนะ เอาจริงพระเจ้าเจ็ดก้อน เด็กๆเขารักกันมาก เขาผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งเยอะขนาดนี้แล้ว กอดคอกันร้องไห้ จับมือกันไว้ยิ้มหัวเราะ ร่วมทุกข์ร่วมสุข ทุกเรื่องไม่ว่าจะดีร้ายแค่ไหนก็ผ่านมาด้วยกันหมดแล้ว นี่แอดไม่ได้บังคับหรือขอให้ต้องมาชอบเบมอนทั้งเจ็ดคนจะปักเมนเลือกรักสักคนก็ได้ แอดไม่ว่า แอดไม่ติดเลย แต่ติดตรงที่มาด่าเพื่อนๆในวงกันเองทำไม ทำร้ายกันเองทำไม และถ้าน้องคนใดได้รับรู้เรื่องราวแย่ๆแบบนี้เขาจะรู้สึกอย่างไร ต้องเสียใจมากแค่ไหน เพราะสภาพจิตใจของคนเรามันไม่เท่ากัน รับแรงกระแทกได้ไม่เท่ากัน และแน่นอนว่ามันจะมีผลกระทบต่อทั้งวง เพราะเด็กๆรักกัน ผูกพันกัน ห่วงใยกันคุณกำลังจะทำให้วงของศิลปินที่คุณรักเกิดปัญหา อย่ามาถ่วงความเจริญของสุดที่รักเบมอนของฉันค่ะ ตัวอย่างก็มีมาแล้วกรณีเดียวกันกับวงพี่สาวเลย จะมา toxic ในชีวิตของคนอื่นเพื่อ ถ้าวันหนึ่งเด็กๆทนไม่ไหวขึ้นมาจะทำยังไง เพราะเบมอนแต่ละคนยังเด็กกันมาก มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกินไป แถมบางคนก็ยังไม่บรรลุนิติภาวะกันเลยด้วยขอร้องล่ะ อย่ามากดกันเองเลย แอดเป็นห่วงสภาพจิตใจของน้องๆเบมอนมากกว่าอะไรทั้งสิ้น แอดขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเบมอนทุกคน fade ตัวออกมาจากคอมเมนต์แย่ๆ และเป็นตัวของตัวเองได้เลยอย่างเต็มที่ จงมีความสุขให้มากที่สุด โฟกัสให้ถูกจุด มองแค่คนที่รักเบมอนก็พอ และแน่นอนว่าเพื่อนๆในช่องของพวกเราจะคอย support และสนับสนุนเบมอนอย่างเต็มกำลัง เข้มแข็งไว้นะคะ หนูไม่ได้สู้อยู่เพียงลำพัง ยังมีพวกเรา Baby Monster World อยู่ตรงนี้ รักนะคะ เจ้าเบมอน Anyway จาก Stage อิงกิเมื่อวาน น้อง AHYEON ก็ยังทำท่าทางน่ารักน่ารักให้เจ้าชิกิต้าอยู่นะคะ นี่ก็แสดงว่า AHYEON ยังแข็งแรงดีอยู่เก่งมากๆเลยค่ะ แถมวันนี้เบมอนก็มีงาน fansign แบบออฟไลน์กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นด้วย น้อง AHYEON ก็ยังโชว์ตาโตแก้มป่องยิ้มกว้างตาหยีน่ารักสดใสให้แฟนๆผ่านการคอได้คิ้วถึมากเห็นแบบนี้แล้วแอดค่อยสบายใจหน่อย ยังไงก็ขอให้ AHYEON และเบมอนทุกคนของแม่ มีแต่ความสุขในทุกๆวันเลยนะ ignore คอมเมนต์แย่ๆแล้วมาดูคอมเมนต์ในช่องแม่ทิพย์คนนี้นะมารับพลัง energy บวกๆจากเพื่อนๆในช่องนี้ไปกำลังใจตรงนี้มีให้เบมอนคนเก่งของพวกเราเพียบเลยค่ะ มาที่ TikTok กันบ้างที่มี account หนึ่งออกมาแชร์ fake news บอกว่า RORA ออกจากเบมอนค่ะ โอ้ยฉันจะบ้า อันนี้มันไม่จริงนะคะเพื่อนๆ เพราะวันนี้เบมอนมีงาน fansign แบบออฟไลน์กับแฟนๆชาวญี่ปุ่นไง น้อง RORA ก็ยังได้ call sign เหมือนเดิม ยังอยู่ที่เดิม วงเดิม ไม่ไปไหนจ้า ถึงจะไปก็ไม่ให้ไปจ้า แม่ห่วงมาก สรุปข่าวนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ จบปึ้ง ส่วนน้องภริตานั้นล่าสุดคุณแม่ของพี่ลิซ่าก็ได้มาอัปโหลดรูปภาพใหม่บน Instagram ซึ่งในรูปมีทั้งคุณแม่ของน้องภริตาและของขวัญจากน้องภริตาที่มอบให้กับคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่จริงของพี่ลิซ่าด้วยค่ะโดยน้องภริได้ให้อัลบั้ม Baby Monster กับคุณแม่จิตทิพย์พร้อมกับเขียนบนปกอัลบั้มว่าถึงคุณแม่พี่ลิซ่านะคะขอบคุณที่ใจดีและคอย support หนูมาตลอดนะคะจากภริตา Baby Monster งอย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 น่ารักมากๆเลยค่ะสองบ้านนี้เขาสนิทกันจริงๆดีจังมีครอบครัวพื้นฐานอบอุ่นแบบนี้ลูกสาวของพวกเราต้องไปได้อีกไกลแน่ๆเลยค่ะเย้เย้เย้ และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็เม้นกันมาได้เลยพิมพ์คอมเมนต์มาให้กำลังใจ AHYEON แทกุ๊กไลน์รวมถึงเบมอนทั้งเจ็ดคนเลยมาส่งพลังงานดีๆมาช่วยกันฮีลใจน้องๆกันเยอะๆเลยนะคะเผื่อเบมอนสุดที่รักของพวกเราจะผ่านมาเห็นและได้อ่านข้อความดีๆข้อความห่วงใยบอกรักจากเพื่อนๆให้ข้อความดีๆเหล่านี้น้องๆเอาไปเป็นที่ยึดมั่นผูกหัวใจของพวกเราไว้ให้น้องๆได้รับรู้ว่าเบมอนมีค่าและมีความสำคัญกับพวกเราเสมอพวกเราและเบมอนจะคอยดูแลกันและกันตลอดไปเม้นมาบอกรักเบมอนกันเยอะๆนะคะแอดก็ขอให้วันนี้เพื่อนๆมีแต่ความสุขมากๆเช่นกันขอให้แข็งแรงทั้งกายและใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเพื่อนๆจะมีแอดและเพื่อนๆในช่องนี้อยู่เป็นเพื่อนกันเสมอนะคะรักมากๆเลยถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจและแชร์ไปให้คนที่เพื่อนๆรักได้ฟังกันด้วยนะคะกด subscribe ไว้แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะดูแลรักษาสุขภาพ take care ใจกันด้วยรักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.